Yeah.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Stone Age นะครับ วันนี้ผมก็จะมาตอบคำถามเกี่ยวกับคำถามที่ว่าควรปั้นตัวอะไรดีนะครับ ตอนเริ่มเกม และใช้ระยะยาวนะที่ผมจะแนะนำก็ เข้ามาดูกันเลยแล้วกัน อ๋อ ไม่ใช่ ตัวแรก 4 ดาวนะครับ ที่เขาให้เลือกนะครับ ตรงกิจกรรมอะ สำหรับผมนะ ผมเลือกหมา แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้เลือกผมแนะนำหมาไฟก็ได้นะ ตีแรงดี skill ที่ 4 ของเขาค่อนข้างดีอ่ะ 2 4 เนี่ย สร้างความเสียหาย 119% ของพลังโจมตีกับเป้าหมายอื่น สมมติว่าถ้าเกิดเราตี monster ตายเขาจะตีต่อนะครับ ตีอีก ตีเพิ่มอีก อันนี้คุ้มมาก คล้ายๆ skill หมู่เลยก็ได้ นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดี น่าปั้นระยะยาวอีกตัวหนึ่ง น่าใช้มาก ไฟลมอะไรได้หมดนะครับ <coughs> ขออภัยครับ ต่อไป เป็นตัวนี้ที่ได้ตอนเริ่มเกมนะครับ ที่เขาให้มาจะเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้ควรปั้น อย่างมากเลยครับ คนเล่นใหม่ ปั้นให้เป็น 6 ดาว ม่วง ก็โอเคเลยนะครับ สำหรับตัวนี้ ใช้ระยะยาวได้นะครับ ควรจะเป็นผสมให้มันเป็น น้ำกับพืชนะครับ ให้ผสมให้เป็นตัวนี้นะ มันจะดีกว่าตัวเมื่อกี้นะครับ skill เขาก็จะเป็น skill หมู่ แล้วก็ทำให้บอส โจมตีโดนโจมตีแรงขึ้นนะครับ skill ก็ดีนะครับ ลองอ่านดู วิธีทำให้มันเป็น2ธาตุนะครับ นี่คือวิธีนะครับ ตัวนี้ ตัวหลักตัวหนึ่ง แล้วก็เศษหินวิญญาณนะครับ อันนี้ 30 อันนี้ 25 หินเขียวกลางนะครับ 5 ชิ้น ก็จะผสมได้เป็นตัวนี้ ค่าผสมอยู่ที่ 150,000 บาทนะครับ 150,000 นะครับ เหรียญนี้ วิธีจะหาเศษ2ตัวนี้ก็คือ อำลานะครับ มีตัวนี้แล้วก็เอาไปอำลากับ ไปจับนะครับ มีด่านบอก ว่าจับได้ด่านไหนบ้างนะครับ จับเสร็จถ้าเกิดว่าได้เป็นเศษหินมาแล้วจับไปเรื่อยๆแต่ถ้าได้เป็นตัวมาเลยก็ไปอำลานะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันครับเหมือนกัน <coughs> เป็นตัว damage ที่แรงนะครับแรงมาก ควรปั้นนะครับสีฟ้าแล้วก็สีเขียวก็ควรปั้นนะครับตัวเดียวกัน อันนี้ควรปั้นนะครับหลังๆมันจำเป็นตัวพวกนี้ ต่อมาก็คือ อันนี้ครับ ที่เขาแจกมา skill ก็ ฟื้นฟูพลังงานอันเนี้ยสายล่าบอสเนี่ยควรจะมีเลยนะครับตัวนี้ ถือว่าดีนะครับสำหรับมือใหม่ แรกๆถือว่าดีเลยหลังๆก็ยังใช้อยู่นะครับ passive เขาจะเป็นได้รับคุ้มกันไฟช็อตมึนงงฟื้นฟูพลังเพิ่มเติม แล้วก็แสดงผลเมื่อเปลี่ยนตัว แต่ skill เนี้ยดีนะครับ น่าใช้นะครับตัวนี้ ดูสายก็นี่ครับ สนับสนุนนะครับ สายสนับสนุน ต่อมาสายสนับสนุนอีกตัวหนึ่งนะครับที่แนะนำครับต้นเกม ตัวนี้เลยสาย sup ดีนะครับ support ดีเหมือนกันตัวนี้เพิ่มพลังโจมตี 28% นะครับจุดอ่อน 12% 2 turn นะครับ ปั้นง่ายด้วยตัวนี้2ธาตุนะครับ ธาตุน้ำกับธาตุไฟวิธีผสมธาตุก็แบบที่ผมบอกไปนะครับ ตัวนี้ถือว่าใช้ดีเลยนะครับ แล้วก็ อันนี้สำหรับสาย PVP ควรจะมีนะครับ ควรจะมีเลยตัวนี้ พาตัวแท้งไปวิ่งเล่นรอบโลกนะครับ สาย PVP ทุกคนควรจะปั้นไว้นะครับ ตัวนี้ วันนี้ก็ผมก็จะมารีวิวพวกไดโนเสาร์ไว้แค่นี้นะครับ และมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรามีไดโนเสาร์แล้ว ตัวนี้นะ เราก็สามารถ ดู นิสัยเขา นะครับ ว่านิสัยเขามันบวกอะไร พลังชีวิตบวก6พลังโจมตี-3นะครับ เนี่ยผมจะเปลี่ยนอันเนี้ย มันสามารถเปลี่ยนได้นะครับนิสัยที่ฝึกอบรม ก็เปลี่ยนให้มันตรงกับที่เราต้องการนะครับ อีกอย่างหนึ่งผมลืมไป สายแท้ง ก็จะขาดไปไม่ได้นะครับคิงบุกี้ นะครับ ธาตุน้ำพืชนะครับ ควรปั้นนะครับให้เป็น6ดาวม่วงเลยก็ดีนะครับ คือมันผ่านได้ไปทุกด่าน ครับใช้สำหรับผ่านด่าน นิสัย ก็ ผ่อนคลายนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะสำหรับผม ไม่เปลี่ยนละนิสัยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ คร่าวๆประมาณนี้นะครับแล้วกันนะครับ สำหรับคนที่ถามผมมาก็เดี๋ยวผมตอบให้คลิปนี้ ส่วนมันจะมีตัวอื่นอีกนะครับที่สำคัญเดี๋ยวผมจะเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับคนที่แบบเปิดไข่ไม่ได้แล้วท้ออยากเปลี่ยนตัวเล่นใหม่เล่นใหม่เรื่อยๆผมแนะนำนะครับว่าให้เล่นไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องเปลี่ยนนะครับได้ตัวอะไรก็เก็บไว้ ได้เพชรมาก็อย่าไปสุ่มหมดก็ได้ครับเก็บไว้ฟาร์มก็ได้เพราะหลังๆนี่คือตัวเก่งๆส่วนพวกตำนานเนี่ยเขาไม่ค่อยนิยมกันครับเพราะว่ามันปั้น6ดาวยากส่วนใหญ่ก็จะเอาพวกตัวที่ผมบอกไปอ่ะ เอามาเล่นแทนนะครับเป็น6ดาวม่วงอะไรเงี้ยนะครับ อย่าไปเปลี่ยนนะครับอย่าไปเปลี่ยนเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้นะครับแบบผมเนี่ยเปิดไปหลายละ ประมาณ 50-60 ฟองละ แต่ก็ยังไม่ได้ตำนานนะครับผมก็ไม่ เลิกนะก็เล่นเรื่อยๆนะครับ ก็ขอฝากไว้นิดนึงแล้วกันนะครับว่าเล่นยาวๆไปเลยนะครับอย่าไปเปลี่ยนเสียเวลาครับ ก็ขอจบคลิปแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe หรือว่ามาพูดคุยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ผมยินดีตอบทุกคำถามนะครับ ขอบคุณ